ในคลิปนี้นะครับเราจะมารีวิวงานกรอบพระนะครับอันนี้ก็เป็นกรอบเต่านะครับ เป็นกรอบเต่าแบบ ยกซุ้มนะครับผม นี่นะครับอันนี้เป็นตัวอย่างงานลูกค้านะครับ งานนี้ได้คอนเซปต์มาว่าให้ save น้ำหนักนะครับแต่ก็ยังคงไว้ซึ่ง การ ยกซุ้มนะครับแล้วก็เป็นงานยกซุ้มนะครับ แต่ไม่เอาหนามากนะครับอันนี้มาในน้ำหนัก น้ำหนักดิบๆอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับถ้ารวมสิแล้วก็น่าจะอยู่ในเรทสลึงหนึ่งนะครับผม สลึงหนึ่งพอดีนะครับ เรามาดูทีละจุดเลยนะครับ อันนี้เรียกว่า ถือว่าบางมากนะครับสำหรับงานยกซุ้มนะครับ งานยกซุ้มน้ำหนักสลึงหนึ่งก็ถือว่าบางนะครับเทียบกับพระแล้วก็ขนาดก็เรียกว่าไม่เล็กนะครับผม ในการ save น้ำหนักนะครับการขึ้นพลาสติกให้ขอบบางๆก็ช่วยได้นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าใช้แกนกลางประมาณสองมิลนะครับ แผ่นหน้าแผ่นหลังอีกก็อยู่ในราวๆสี่มิลนะครับ ก็ช่วย save น้ำหนักได้นะครับในกรณีที่จะบางๆนะครับ นี่ฮะใส่เข้าไปนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับองค์นี้ก็ถือว่า save น้ำหนักกันน่าดูเลยนะครับ แต่เราก็ทำ เป็นแบบงานยกซุ้มนะครับยกซุ้มหัวสิงนะครับให้มันเป็นดูเป็นงานขึ้นมือนะครับไม่เหมือนกับงานกรอบสำเร็จรูปทั่วไปนะครับ ยกซุ้มให้มันดูมีมิตินะครับ สามมิติชัดเจนนะครับ ลูกตานะครับ ด้านล่างนี่ก็จะเป็น ลายกระหนกนะครับขึ้นมา รับกับฐานนี่นะประมาณนี้นะครับ เพื่อไม่ให้ดูเป็นงาน แกะลายธรรมดาทั่วไปนะครับ ให้ดูเป็นงานยกซุ้ม มี ระดับนิดนึงนะครับด้านข้างก็เป็นการ แกะแข้งสิงนะครับ นี่ก็เป็นลายเปลวนะครับ ก็แผ่นหลังก็เรียกว่าบางเลยนะครับแต่ก็ดูหนากว่างานสำเร็จรูปนิดนึงนะครับ นี่นะครับ ห่วงนะครับ เดี๋ยวเรามาทำการ พับหลังนะครับแล้วก็มาดูกันอีกอีกทีนึงนะครับผม หลังจากที่ทำการพับแผ่นหลังนะครับเอาพระใส่เข้าไปทำการพับแผ่นหลังนะครับก็จะออกมาเป็นประมาณนี้นะครับถือว่าเสร็จสรรพแล้วนะครับพร้อมที่จะ ห้อยคอได้แล้วนะครับอันนี้มาใน รูปแบบงานยกซุ้มนะครับเป็นกรอบพระยกซุ้มนะครับยกซุ้มหัวสิงนะครับอันนี้เป็นเหรียญเต่านะครับแต่อันนี้เป็นเต่าแบบ เป็น เนื้อมวลสารนะครับ องค์นี้ก็เน้นน้ำหนักเบานะครับ เน้น save น้ำหนักนะครับอันนี้อยู่ในเรทสลึงนะครับอยู่ในเรทสลึงหนึ่งนะครับได้เป็นกรอบยกซุ้มนะครับ ในงานยกซุ้มของเราก็จะ ดูให้มันแตกต่างจากงาน สำเร็จรูปนะครับผม ซุ้มก็ทำให้มันดูเป็นสามมิติชัดเจนนะครับ ตรงห่วงก็รองข้าวหลามตัดไว้ให้นะครับยึดไว้ไม่ให้ฉีกนะครับ ห่วงสามชั้นนะครับเชื่อมอย่างแน่นหนานะครับ ห่วงกลมนี่ก็ หนาแข็งแรงเลยนะครับถึงแม้จะ เป็นงานที่ save น้ำหนักนะครับก็ใส่รายละเอียดให้นะครับตรงด้านล่างก็จะเป็นฐาน ยกขึ้นมาอีก step หนึ่งนะครับอันนี้เป็นลายกระหนกนะครับผมไม่ได้ใส่เป็นลายพญานาคให้นะครับ อันนี้เป็นลายกระหนกนะครับก็ยก step ขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับนี่นะครับแต่ก็ไม่ได้หนามากนะครับ เพราะว่างานเรามีข้อจำกัดเรื่องน้ำหนักอยู่นะครับ ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับงานยกซุ้มนะครับน้ำหนักหนึ่งสลึงนะครับก็นำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับหรือว่ามีพระที่เป็นเต่าอยู่นะครับ อยากจะเอาไปทำ จับขอบ ทองนะครับนึกไม่ออกว่าจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับก็นำมาให้ดูนะครับแบ่งปันกันนะครับก็จะ ถ้าเต่าทรงประมาณนี้ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็อยู่ในเรทสลึงหนึ่งก็ถือว่า ไม่บางยวบยาบนะครับ แต่ก็ไม่ได้หนานะครับการที่จะเอางานบางๆนะครับก็ต้องแลกกับ ความสวยความปราณีตนะครับผมอันนี้ ถ้าอยากได้สวยก็ต้องไม่ save น้ำหนักนะครับ ไม่ save น้ำหนักจนเกินไปนะครับอันนี้เราอันนี้ก็นำมาเสนอนะครับว่า กรอบเต่านะครับก็จะ ออกมาประมาณนี้ในน้ำหนักประมาณนี้นะครับผม สำหรับท่านที่ชื่นชอบนะครับก็ สามารถไปถามร้านที่รับทำกรอบพระใกล้บ้านได้เลยนะครับผมไม่จำเป็นต้องมาร้านผมนะครับก็จะ สุ่มเสี่ยงต่อการส่งพระมานะครับ ร้านที่ไหนก็ทำได้นะครับแบบนี้ก็ถือว่าไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะครับเป็นแบบ เบสิกนะครับสำหรับ ช่างประกอบพระนะครับผม รูปแบบ ลวดลายต่างๆก็เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละร้านนะครับก็สวยงามกันไปคนละแบบนะครับผม ก็นำมาแบ่งปันกันนะครับสำหรับ ท่านที่ชื่นชอบนะครับผม